ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกเหล่านี้ เมื่อเกิดขึ้นในโลก ย่อมเกิดขึ้น เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สามจำพวกเหล่าไหนเล่า สามจำพวกคือ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคต เกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง สมบูรณ์ด้วยวิชชาและจารณะ ดำเนินไปดีแล้ว รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษควรฝึกไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่น จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ตถาคตนั้น แสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ภิกษุทั้งหลาย นี้คือ บุคคลจำพวกที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย พวกอื่นยังมีอีก คือ สาวกของพระศาสดาพระองค์นั้นนั่นแล เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์ มีกิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงได้แล้ว ตามบรรลุถึงประโยชน์ตนได้แล้ว มีเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพสิ้นไปหมดแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ สาวกนั้น แสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ภิกษุทั้งหลาย นี้คือ บุคคลจำพวกที่สอง ภิกษุทั้งหลาย พวกอื่นยังมีอีก คือ สาวกของพระศาสดาพระองค์นั้นนั่นแล เป็นพระเสขะ เป็นผู้ยังต้องประพฤติปฏิบัติอยู่ เป็นผู้มีสุตตะมาก เป็นผู้เข้าถึงแล้วซึ่งศีลและวัด สาวกแม้นั้น ย่อมแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ภิกษุทั้งหลาย นี้คือ บุคคลจำพวกที่สาม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกเหล่านี้แล เมื่อเกิดขึ้นในโลก ย่อมเกิดขึ้นเพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดังนี้